สวัสดีครับ วันนี้สวนลุงล้าน จะมาตอบคำถามเพื่อนๆสมาชิกนะครับ มีเพื่อนๆสมาชิกถามว่า รบกวนสอบถามครับ ผมปลูกพุทราเบอร์ 12 ไว้ ตอนนี้ออกดอกแล้ว แต่มีมดละเอียดตัวเล็กๆ มาเกาะที่ดอก จะมีผลต่อการติดลูกไหมครับนะครับ ก็เป็นคำถามจากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ผมก็ ไปหาความรู้มาให้ท่านนะครับ โดยได้ถาม ผู้เชี่ยวชาญด้านพุทราที่ไต้หวันนะครับ ท่านกัวจานหงนะครับ ท่านก็บอกว่า ในกรณีที่มดดำตัวเล็กไปตอมไปจับไปก่อกวนที่ดอกพุทรานะครับ ไม่มีผลกระทบต่อการติดดอกติดผลนะครับ ไม่มีผลกระทบใดทั้งสิ้น แต่ว่านะครับแต่ว่าฟังให้ดีนะครับ แต่ว่านะครับไอตัวมดเนี่ยจะเป็นตัวนำ แมลงหรือว่าตัวเพี้ยนะครับ ตัวแมลงหรือว่าตัวเพี้ย มาที่ต้นพุทราเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรหาทางป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ควรหาทาง ป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแนะนำว่าให้หาทางป้องกันมดนะครับ เพื่อป้องกันเพลี้ยหรือว่าแมลงต่างๆ ที่จะมาเป็นศัตรูของพุทราเรานะครับ อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามจากเพื่อนๆนะครับ ที่ถามมาทางคอมเมนต์นะครับ ผมก็เอามาลง YouTube ไว้เผื่อว่าท่านที่มาในภายหลังจะได้มาศึกษานะครับ ท่านที่ประสบพบเจอปัญหาเดียวกันก็จะได้ รู้ข้อมูลนะครับ เป็นแนวทางว่า มดดำ มาที่ดอกพุทราเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ส่งผลกระทบต่อการติดดอกติดผลแต่ว่าตัวมดเนี่ยจะเป็นพาหะนำเพลี้ยนำแมลงต่างๆมานะครับ ให้รีบดำเนินการนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube สวนลุงล้านพุทราหิมะขาวพุทราไต้หวันสวนลุงล้าน พุทราไต้หวันเบอร์13พุทราหิมะขาวด้วยนะครับ แล้วก็เรามีกลุ่มพุทราไต้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube สวนลุงล้านสวนลุงล้าน พุทราไต้หวันเบอร์13พุทราหิมะขาวด้วยนะครับ แล้วก็เรามีกลุ่มพุทราไต้หวันใครสะดวกก็มาร่วมเข้ากลุ่มด้วยกันนะครับ